สวัสดี199ท่านนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม พรุ่งนี้ไปอยู่ครับแม่ไปอยู่ครับ ก็พรุ่งนี้ไลฟ์อีกวันหนึ่งก็ จะกลับขอนแก่นแล้วครับไปลุยงาน ที่ภูเก็ตก็จะให้พี่ชายไปติดนะครับ น่าจะไม่ทัน สวัสดี210ท่านนะครับ คืนนี้ไลฟ์กันจนจบเลยนะครับแม่ น่าจะไม่เกินตีหนึ่งนะครับอยู่เป็นหมู่กันเด้อครับเด้อมาแรงเด้อ สวัสดีครับแม่ แอบเก็บแบตไว้ วันนี้ผมเอา power bank มาด้วยนะ <laughs> เอาแบตสำรองมาอยู่ครับ ไลฟ์ให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ยังไม่มีใครมานะครับแต่ว่ามีเก้าอี้มาจับจองแล้วประมาณสัก10ตัวครับ มีเก้าอี้ผมตัวหนึ่ง <laughs> ก็พื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โหยุงเพียบเลย สวัสดี235ท่านนะครับ เดี๋ยวหมอลำเด่นกะ จังมาพอกันไหมเด้อแม่ๆเด้อ อันนี้ก็ เอาบรรยากาศ ก่อนงานสิเริ่มมาให้เบิ่งครับ พี่น้องบ้านเฮาผู้ใดอยู่ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิครับอยู่หลังห้างเดอะมอลล์บางกะปิเด้อ มาให้กำลังแรงใจเพิ่นนะครับเด้อระเบียบวาทะศิลป์ครับ ผู้ใดอยากรู้ตารางงานเพิ่นก็เข้าไปในเพจ ระเบียบวาทะศิลป์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิมีตารางงานลงอัปเดตเรื่อยๆนะครับนะ ว่ามื้อนี้ทำการแสดงอยู่หม่องใดนะครับ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ใกล้นวนครครับ ข้างปั๊มน้ำมันปตท.เด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่น สวัสดี260ท่านด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับนวนครครับผมพี่พรุ่งนี้เจอกันเด้อ มื้อนี้ก็เบิ่งได้สดไปเป็นหมู่กันซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวหมอลำเด่นจังว่ากันเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามไว้นำแน่ช่องน้อยๆช่องนี้ครับ